สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 มาเป็น step เลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะ ใครที่หลงเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ก็มีเรื่องเนี่ยอยากจะมาพูดคุยกับพวกเรานะ หนึ่งเรื่องนะครับ นั่นก็คือว่าในวันนี้เนี่ยคลิปที่พวกเราจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของการปรับปรุงบัญชีนะจ๊ะนะครับ เป็นเรื่องราวของการปรับปรุงบัญชีนี่ เขียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพวกเราจะได้รู้ว่า โอ้ อาจารย์มาพูดเรื่องอะไรนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องของการปรับปรุงบัญชี ทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าการปรับปรุงบัญชีเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงทั้งสินทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็นการปรับปรุงในส่วนของรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาโฟกัสตรงการปรับปรุงรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับ อาจารย์ก็จะเลือก เอ่อในส่วนของ เรื่องที่เราน่าจะมาเรียนรู้กันเป็นอันดับแรกๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นการปรับปรุงง่ายๆ แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยๆกับกิจการของเรานะครับ วันนี้อาจารย์ริชาร์ดเนี่ยจะมาพูดคุยถึงกลุ่มของรายได้กับค่าใช้จ่ายที่จะต้องมีการปรับปรุง รายได้กับค่าใช้จ่ายเนี่ยเวลาเราปรับปรุงนะครับ เราจะปรับปรุงข้อมูลเนี่ย เอ่อ เป็นสองลักษณะนะครับ ข้อมูลเนี่ยจะมีการปรับปรุงเป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งนะครับ เอ่อเอากลุ่มรายได้กับค่าใช้จ่ายก่อนนะ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราเรียกว่ากลุ่มค่าใช้กลุ่มรายได้ นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่าย อ่า กลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ เขาเรียกว่าถึงเวลา อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ จะได้ไปทีละอัน จะได้ไม่งง อ่า กลุ่มแรกนะครับ ตืด อ่า เอาใหม่ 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 คิดซะว่า เริ่มใหม่ <laughs> จะได้ไม่งง จะได้ไม่งง กลุ่มแรกเนี่ยนะครับ คือกลุ่มของ รายได้ก่อน อ่า แบ่งแบบนี้ดีกว่า เราจะได้มองภาพออก ง่ายง่ายง่ายกว่าเดิม ง่ายกว่าเดิม กลุ่มที่สองก็คือค่าใช้จ่าย อ่า แบบนี้นะครับ คือการแบ่งเนี่ยมันมีก็มีหลายทฤษฎีในการแบ่งนะถ้าเกิดว่าอาจารย์ที่สอนพวกเราเนี่ยบางที่เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งอีกรูปแบบนึงนะครับหรือว่าอาจารย์บางท่านเนี่ยเขาก็จะแบ่งอีกรูปแบบนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่การแบ่งของของแต่ละพื้นที่นะ ของแต่ละพื้นที่ก็พูดง่ายๆคืออาจารย์เขาเรียนมาในรูปแบบไหนหรือว่าศึกษามาในรูปแบบไหนเนี่ยอาจารย์เขาก็จะดีไซน์นะครับให้มันเหมาะนะกับ สิ่งที่อาจารย์คิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับอย่างอาจารย์ริชาร์ดก็เช่นเดียวกันนะก็เช่นเดียวกันก็จะจัดตามที่มุมมองของอาจารย์นะครับเวลาที่เราไปเรียนกับอาจารย์ ที่อื่นๆเนี่ยเราจะได้ไม่งงนะว่าอยู่ที่ว่ามุมมองว่าเฮ้ยแบบนี้น่าจะดีที่สุดณช่วงเวลานี้นะมันอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่อาจารย์ก็จะให้พวกเราได้มองว่าการปรับปรุงเนี่ยนะครับมันจะมีการปรับปรุงรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายทีนี้ลักษณะของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่มีการปรับปรุงนะครับลูกนะมันจะมีอยู่สองลักษณะเอากลุ่มแรกก่อนคือกลุ่มของรายได้ก่อน เวลาเราปรับปรุงรายได้เนี่ยเราจะปรับปรุงอยู่สองรายได้ คำว่าสองรายได้คือรายได้อันแรกนะครับเป็นรายได้ที่ เกิดแล้วแต่เรายังเก็บเงินไม่ทันในช่วงเวลาที่มันปิดบัญชีคือมันเกิดรายได้ขึ้นแล้ววะลูกแต่เราเนี่ยเก็บเงินไม่ทันนะครับแต่ถามว่ารายได้เกิดหรือยังรายได้เกิดแล้วแต่แค่เก็บเงินไม่ทันนะครับกลุ่มรายได้พวกนี้นะครับเราจะเรียกว่ารายได้ค้างรับ เราจะเรียกว่ารายได้ค้างรับโอเคนะ และอีกอันหนึ่งนะครับคือรายได้ที่ เราเนี่ยจ่ายเอ่อโทษทีครับเป็นรายได้ที่เรารับเงินมาแล้วนะครับเป็นรายได้ที่เราเนี่ยรับเงินมาแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ให้บริการเขาจนครบตามรายได้นั้นเราเรียกว่ารายได้ รับล่วงหน้าสองตัวนี้ความหมายต่างกันนะลูก อ่า อันแรกเกิดรายได้แล้วแต่ยังไม่ได้เก็บเงินอันที่สองเก็บเงินมาแล้วแต่ยังไม่ได้ให้บริการ ต่างกันนะสองตัวนี้ต่างกัน นะครับสองตัวนี้ต่างกันนะอันนี้ เกิดแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บเงินอันสองเก็บเงินมาแล้วแต่ยังไม่เกิดรายได้นั้นนะครับไอ้กลุ่มรายได้พวกนี้เราจำเป็นที่เราจะต้องมีการปรับปรุงมันนะครับค่าใช้จ่ายก็เช่นเดียวกันค่าใช้จ่ายจะมีค่าใช้จ่ายอยู่สองกลุ่มเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายกลุ่มแรกก่อนนะครับค่าใช้จ่ายกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มของค่าใช้จ่ายที่ เกิดแล้วแต่เรายังจ่ายเงินไม่ทันนะครับเราอาจจะยุ่งอยู่ภารกิจโอ้ยไม่มีเวลาไปจ่ายเลย อ้าวหมดรอบระยะเวลาบัญชีแล้วแต่ถามว่าค่าใช้จ่ายตัวนี้เกิดขึ้นหรือยังเกิดแล้วนะครับเราเลยเรียกว่ากลุ่มของค่าใช้จ่าย ค้างจ่าย อ่า กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มค่าใช้จ่ายที่ยังไม่เกิดหรอกแต่เราให้เงินไปแล้วส่วนมากจะเป็นแบบว่าค่าเช่าล่วงหน้าอย่างเงี้ยคือจ่ายค่าเช่าไปเลยหกเดือนนะครับแล้วก็เช่าเขาไปจนครบหกเดือนแต่ถามว่าจ่ายเงินไปยังจ่ายเงินไปแล้วนะครับกรณีที่สองครับจ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้บริการเขานะครับกลุ่มนี้เราจะเรียกว่าค่าใช้จ่าย จ่ายล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอ่ะทีนี้ เวลาอาจารย์ริชาร์ดจะสอนพวกเรานะครับในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์จะดึงมาเป็นคู่เพื่อความที่เราจะได้เข้าใจง่ายๆใน ในเขาเรียกว่าในมุมมองเดียวกันนั่นก็คือตัวของค้างรับกับค้างจ่ายครับ วันนี้อาจารย์จะพูดถึงรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายเงิน นะจะพูดถึงสองตัวนะครับคือค้างรับกับค้างจ่ายนะครับเป็นการปรับปรุงค้างรับกับค้างจ่ายอ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูความหมายที่แท้จริงของสองตัวนี้กันก่อนนะครับ รายได้ค้างรับกับค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอ่ะเรามาดูประเด็นของสองตัวนี้กันก่อน นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ อ่ะตัวแรกก่อน ตัวแรกนะครับรายได้ ค้างรับ อ่ะ อาจารย์อยากจะอธิบายให้พวกเราเห็นตาม ไทม์ไลน์คือช่วงเวลาเวลาเราปรับปรุงบัญชีอ่ะ ส่วนมากจะปรับปรุงสามสิบเอ็ดธันวาใช่ไหมลูก อ่ะสามสิบเอ็ดธันวา สมมติเราปรับปรุงสามสิบเอ็ดธันวาปีหกสอง ไอ้นี่คือปีหกสองอันนี้คือปีหกสาม เวลาเราปรับปรุงนะครับก็คือว่าความหมายของคำว่ารายได้ค้างรับอ่ะก็คือเราอ่ะอาจจะให้บริการเขา นะครับและเขาต้องให้เงินเรานี่ลูกค้าต้องให้เงิน ในช่วงเวลานี้เราต้องได้รับเงินจากลูกค้าเพราะว่าเรามีรายได้ แต่เนื่องจากว่าลูกค้าอาจจะมาชำระให้เราไม่ทันตามช่วงเวลานี้ การบัญชีของเราเนี่ยเราใช้หลักเกณฑ์คงค้างนะครับไม่ใช่เกณฑ์เงินสด คือจะชำระเงินกันตอนไหนไม่รู้แต่รู้ว่าเกิดรายได้ขึ้นแล้ว เกิดรายได้ขึ้นแล้ว แต่แค่เราบันทึกบัญชีไม่ทัน อ่า เกิดรายได้ขึ้นแล้วนะครับเกิดรายได้ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงิน มันจะต่างจากลูกหนี้นะลูกเราจะไม่ตั้งลูกค้าเป็นลูกหนี้นะเพราะอันนี้คือการเราได้รับเงินแน่นอนแต่ลูกหนี้เนี่ยคือเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้รับเงินตอนไหนหรอกคือมันอยู่ที่ว่าลูกหนี้จะเอามาให้เงินเอาเงินให้เราตอนไหนแต่อันเนี้ยเป็นเคสที่เรารู้แน่นอนว่าเราต้องได้ เราต้องได้แต่แค่เขาว่ามาให้เราไม่ทันเวลาเท่านั้นเอง ดังนั้นรายได้ตัวนี้เราจึงถือว่ารายได้เกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับเงิน รายได้เกิดขึ้นแล้วเวลาเราปรับปรุงโลก เวลาเราทำการปรับปรุง รายได้เกิดขึ้นแล้วนะครับรายได้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะเครดิต รายได้ ค่าบริการเพราะว่ามันเกิดรายได้ขึ้นแล้ว นะครับ อ่า โอเคเกิดรายได้ขึ้นแล้วรายได้เป็นหมวดสี่นะครับ แต่ถามว่ารายได้ตัวนี้เรายังไม่ได้รับเงินถูกต้องไหมครับยังไม่ได้รับเงิน สถานะของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับลูกหนี้เลยแต่เราแค่ใช้ชื่อบัญชีไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง นะครับเราจะใช้ชื่อบัญชีว่ารายได้ค้างรับเราเลยเดบิต รายได้ค้างรับสถานะของมันเหมือนลูกหนี้เลยนะลูกเหมือนลูกหนี้เลย อ่ะเขียนรายได้ค่าบริการแล้วกันและเติมคำว่าค้างรับดีกว่า รายได้ค่า บริการ ค้าง รับ สถานะของเขาเนี่ยเหมือนลูกหนี้ครับอยู่หมวดหนึ่งเหมือนลูกหนี้เลยนะ อ่า ดังนั้นครับการปรับปรุงรายได้ค้างรับนะครับก็คือเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วแต่แค่ยังไม่ได้มีการรับเงินนะครับเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะบันทึกโดย เดบิต คือคือเราต้องคิดแบบนี้ก่อนนะรายได้เกิดขึ้นแล้วแสดงว่าเรามีรายได้รายได้เพิ่มขึ้นรายได้ทำให้ทุนเพิ่มทุนเพิ่มเพิ่มเครดิตดังนั้นรายได้จึงบันทึกเครดิตครับเพราะเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเครดิตรายได้ค่าบริการ นะครับ อ่า เครดิตรายได้ค่าบริการทีนี้รายได้ตัวนี้เรายังไม่ได้รับเงินครับ เราแต่เราจะไม่บันทึกลูกหนี้นะเราจะบันทึกเป็นรายได้ค่าบริการแล้วเติมคำว่าค้างรับลงไป แต่สถานะของบัญชีนี้ความหมายของมันเหมือนกับลูกหนี้ครับคือเราจะต้องได้รับเงินจากรายได้ค้างรับตัวนี้ นะครับเสร็จแล้วก็ อย่าลืมครับนี่ก็เสร็จแล้วนะการปรับปรุงรายได้ค้างรับทวนนะครับการปรับปรุงรายได้ค้างรับเดบิตรายได้ค่าบริการค้างรับเครดิตรายได้ค่าบริการ อีกรอบหนึ่งนะครับเดบิตรายได้ค่าบริการค้างรับเครดิตรายได้ค่าบริการ กาดอกไม้จันทร์ไว้เลยครับ แปดพัน ล้านดอกนะครับลงไป อ่า อีกรอบหนึ่งปรับปรุงรายได้ค้างรับครับเดบิตรายได้ค่าบริการค้างรับเครดิตรายได้ค่าบริการทำไมเราถึงเครดิตรายได้ค่าบริการครับเพราะเราถือว่ารายได้ตัวนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับรายได้ทำให้ทุนเพิ่มทุนเพิ่มด้านเครดิตดังนั้นเราจึงเครดิตรายได้ค่าบริการแต่รายได้ค่าบริการตัวนี้เราไม่ได้รับเงินครับ เราต้องเดบิตรายได้ค่าบริการค้างรับเพราะเรายังไม่ได้รับเงินนะครับก็เสร็จแล้วที่มาของรายได้ค้างรับนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ของรายได้ค้างรับกันสักนิดหนึ่งนะเราจะได้บันทึกบัญชีได้ถูกต้องนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูโจทย์รายได้ค้างรับ ลักษณะของโจทย์รายได้ค้างรับเนี่ยคือเขาจะบอกมาเลยนะครับว่ากิจการมีรายได้นะครับกิจการเนี่ยมีรายได้ นะครับแต่รายได้นี้กิจการยังไม่ได้รับเงินนะครับกรณีแบบนี้ห้ามเราปรับปรุงโดยบันทึกลูกหนี้นะลูกอย่าปรับปรุงด้วยการบันทึกเป็นลูกหนี้นะ โอเคนะ อ่ะตัวอย่างครับ โอเคตัวอย่างที่หนึ่ง อ่ะพักหายใจแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับกิจการ ยังไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับ รายได้ค่าเช่า เดือนธันวาคม ห้าพัน บาท อ่ะ กิจการยังไม่ได้รับค่าเช่าเดือนธันวาคม ห้าพัน บาททีนี้เรามาดูที่โจทย์นะครับ ที่โจทย์เนี่ยนะ เขาบอกว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รับรายได้ค่าเช่าเดือนธันวาคม ห้าพัน อ่าทีนี้การปรับปรุงบัญชีของเราเนี่ยเราก็ดูตรงข้อมูลและเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย กิจการของเราอะนะ มันมีรายได้เกิดขึ้นแล้วนะคือรายได้ค่าเช่าคือในเดือนธันวาเราต้องได้รายได้ค่าเช่า แต่เรายังไม่ได้รับดังนั้นเดือนธันวาถามว่ามีรายได้เกิดขึ้นหรือยังในปีนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเขาเช่าหรือยังเช่าแล้วนะครับ เราต้องเก็บรายได้ค่าเช่า เป็นรายได้ครับหมวดสี่ถือว่ารายได้ตัวนี้เกิดขึ้นแล้ว นะแต่เนื่องจากว่ารายได้ตัวนี้ เกิดขึ้นปุ๊บมันเป็นวันปิดบัญชีพอดียังไม่ทันได้เก็บเงินครับดังนั้นรายได้ตัวนี้เราจะเรียกว่ารายได้ ค่า เช่า ได้รับหรือยังครับยังไม่ได้รับครับค้าง รับ สถานะเหมือนลูกหนี้ครับอยู่หมวดหนึ่งเป็นสินทรัพย์ ห้าพัน บาท ข้อมูลตรงนี้นะครับมันจะไปอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินแต่ส่วนข้อมูลรายได้เนี่ยจะไปอยู่ที่งบกำไรขาดทุนนะครับเพราะว่าอยู่หมวดสี่ นะครับหมวดหนึ่ง สอง สามงบแสดงฐานะการเงินหมวดสี่ ห้า งบกำไรขาดทุนครับดังนั้นข้อนี้ก็เขียน สรุปสั้นๆว่าปรับปรุง รายได้ ค่าเช่า ค้างรับ โอเค เป็นไงโลก โอเคไหม โอเค ได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่ ทีนี้เราจะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับเราจะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง นะเอ่ออีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ อ่ะเพราะว่าไอ้ตัวอย่างเนี้ยเอ่อทำง่ายแต่มันจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่เด็กๆจะงงพอสมควรทีเดียวนะครับนั่นก็คือกรณีที่เราเนี่ย ได้รับ ดอกเบี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่สอง อ่าตัวอย่างที่สองครับ โอเคกิจการ มีเงินลงทุน อ่ะเอานี้ดีกว่า จะได้เห็นภาพ กิจการ ได้รับ ตั๋ว เงิน รับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาโจทย์ใหม่เดี๋ยว <laughs> ไม่ไม่ไม่เพราะว่าอ่าเอาโจทย์นี้ดีกว่าพอดีมีเคสที่เด็กส่งมาแล้วพอดีอาจารย์นึกออกพอดีว่าเอ้ยมีคนส่งโจทย์มาให้โจทย์หนึ่งเป็นเรื่องของโจทย์รายได้ค้างรับพอดีแล้วโจทย์มันน่าสนใจก็เลย เออก็เลยนึกถึงโจทย์ข้อนั้นพอดีนะครับก็เลยจะเอาโจทย์ข้อนั้นน่ะ มาให้พวกเรา ได้ได้ลองทำนะครับเดี๋ยวนะครูหาโจทย์อยู่ ครูหาโจทย์อยู่ นะครับจะเจอโจทย์แล้วลูกอีกนิดเดียวจะเจอโจทย์แล้ว <laughs> อ่ะโอเคเจอโจทย์แล้วนะครับ โจทย์เขาบอกว่า โอเคกิจการมีเงินลงทุน กิจการ มี เงินลงทุน เงินลงทุนระยะยาว เงินลงทุนระยะยาวนะครับซื้อมาซื้อเงินลงทุนอันนี้มานะครับก็คือ หนึ่ง เมษา หกสอง ได้รับผลตอบแทน เงินลงทุนระยะยาวเนี่ย หนึ่งหมื่นบาท โอเคนะครับได้รับผลตอบแทน ได้รับผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนนี่คือดอกเบี้ยที่เราจะได้รับจากการที่เราเอาเงินนี้ไปลงทุน นะครับเอ้ย ไอตัวของผลตอบแทนจะได้รับเพราะว่าเราเอาเงินไปลงทุนนะครับเราเนี่ยเอาเงินไปลงทุนเราเลยจะได้รับผลตอบแทนนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ โดยอาจารย์เนี่ยได้รับปีละสองครั้งนะครับ ได้รับ ปีละสองครั้ง อ่าคือ วันที่สามสิบเอ็ดมีนา กับวันที่สามสิบกันยา เวลาที่เขาประกาศจ่ายดอกเบี้ยลูกเขาจะประกาศจ่ายวันที่ สามสิบเอ็ดมีนากับสามสิบกันยาพอเราเจอโจทย์แบบนี้อันดับแรกเลยคือเราจะงงถูกต้องไหมครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับครูอยากให้พวกเราเขียนเส้นไทม์ไลน์ลูกเราจะได้รู้ช่วงเวลาของมัน นะครับง่ายเลยเส้นไทม์ไลน์นะเราปรับปรุงสามสิบเอ็ดธันวาดูดีๆนะครับสามสิบเอ็ดธันวาหกสองเราซื้อกองทุนกองทุนนี้มาหนึ่งเมษา หกสอง เราได้รับดอกเบี้ยสามสิบเอ็ดมีนากับสามสิบกันยา นะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาแสดงว่าสามสิบ กันยาเนี่ยมีการจ่ายดอกเบี้ยแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จ่ายอีกทีหนึ่งคือสามสิบเอ็ด มีนา อ่ะ ไอ้นี่คือวันจ่ายดอกเบี้ยนะครับพอถึงรอบการจ่ายดอกเบี้ยเด็กๆดูนะพอถึงรอบการจ่ายดอกเบี้ยปุ๊บจะมีการจ่ายเงินสดนะครับมาให้เป็นดอกเบี้ยโอนเข้าบัญชีหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็จะจ่ายอีกครั้งหนึ่งสามสิบเอ็ดมีนาเห็นไหมครับ ดังนั้นช่วงจากสามสิบกันยาเนี่ยถึงสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยอันนี้คือช่วงของการจ่ายดอกเบี้ย แต่เนื่องจากว่าเราอะได้รับดอกเบี้ยเนี่ยล่าสุดคือวันที่ สามสิบกันยาเห็นไหมครับเราได้รับล่าสุดสามสิบกันยากันยาดังนั้นสามสิบกันยาก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงเวลาเนี้ย เกิดดอกเบี้ยขึ้นแล้วนะครับนี่เกิดดอกเบี้ยขึ้นแล้วนะครับ อ่ะช่วงเนี้ยมันเกิดดอกเบี้ยขึ้นแล้ว นะครับ เกิดดอกเบี้ยขึ้นแล้วแต่เราได้รับหรือยังเรายังไม่ได้รับนะครับถูกต้องไหมเรายังไม่ได้รับนะเพราะเราจะได้รับสามสิบเอ็ดมีนาดังนั้นตัวนี้ครับเราจึงเรียกว่าดอกเบี้ยรับที่เรายังไม่ได้รับครับค้างรับ ถูกต้องไหมเพราะว่ามันเกิดดอกเบี้ยขึ้นแล้วมันเกิดดอกเบี้ยขึ้นแล้วอ่ะอาจารย์ไม่ใส่ค้างรับดีกว่าเดี๋ยวจะงง เดี๋ยวไปใส่ตอนปรับปรุง แสดงว่ามันเกิดดอกเบี้ยขึ้นแล้วนะครับแต่เราได้รับยังยังเพราะเราจะได้รับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาดังนั้นเราจะบันทึกบัญชีครับ อ่าปรับปรุงนะครับเดบิตกับเครดิต เราจะเครดิตนะครับบัญชี ดอกเบี้ยรับเพราะเราจะได้รับดอกเบี้ยครับ อ่ะสูตรการคำนวณครับหนึ่งหมื่น คูณอัตราดอกเบี้ยครับ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาที่เรานับครับ กันยากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็แค่สี่เดือน เนี่ยสี่เดือน นะครับก็คูณสี่หารสิบสองนะครับ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ครับ โอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอกดเครื่องคิดเลขนิดหนึ่งนะเราจะนับนิ้วก็ได้นะลูกแต่อาจารย์ขอกดเครื่องคิดเลขหน่อย นะครับ อ่า เครื่องคิดเลขหาเครื่องคิดเลขกล่อง หาเครื่องคิดเลขกล่อง อาจเจอแล้วนะครับเครื่องคิดเลขหายากมากนะครับ อ่ะก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่น คูณ หกหารหนึ่งร้อย คูณสี่หารสิบสอง เท่ากับสองร้อยบาทครับดังนั้นมันจะมีดอกเบี้ยที่เราจะต้องได้สองร้อยบาท อันนี้อยู่หมวดเลยนะลูกรายได้ดอกเบี้ยรับอยู่หมวดสี่เป็นรายได้นะอันนี้เป็นหมวดนะลูกสีแดงเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการคำนวณไม่ใช่ครับสองร้อยดอกเบี้ยตัวนี้ดอกเบี้ยรับเราได้รับหรือยังครับยังครับเราจึงเรียกว่าดอกเบี้ย ค้าง รับ นะครับอยู่หมวดหนึ่งนะสองร้อยบาท อ่าจบแล้วนะครับปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีการปรับปรุงค้างรับเนี่ยก็จะปรับปรุงแค่นี้นะครับอ่ะทบทวนหน่อยการปรับปรุงดอกเบี้ยค้างรับนะครับจะเดบิตดอกเบี้ยค้างรับเครดิตดอกเบี้ยรับนะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องของการปรับปรุงรายได้ค้างรับนะครับดังนั้นเนี่ยการปรับปรุงรายได้ค้างรับเนี่ยทบทวนอีกครั้งหนึ่งการปรับปรุงรายได้ค้างรับนะครับเราจะปรับปรุงโดยเดบิต รายได้ค้างรับเครดิตรายได้ นะรายได้อะไรก็แล้วแต่เราก็จะเครดิตรายได้ตัวนั้นแล้วเราก็จะเดบิตรายได้ตัวนั้นพร้อมเติมคำว่าค้างรับ การปรับปรุงรายได้ค้างรับเนี่ยก็คือเป็นแนวคิดมาจากว่ามันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับฟังดีๆนะเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินนะเกิดรายได้ขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับเงินดังนั้นเราก็ต้องบันทึกให้มันเกิดรายได้ตัวนั้นซะนะครับแล้วก็ บันทึกโดยการที่ยังไม่ได้รับเงินโอเคนะครับก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับแล้วก็รายได้รับล่วงหน้าแล้วก็ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าสำหรับ อี พี นี้นะครับรายได้ค้างรับก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับติดตามใน YouTube นะครับติดตามใน Facebook ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ